สวัสดีนะครับผมสวัสดีกับช่องน้าตินหนุ่มใต้นะครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับกับคอนเทนต์ในการเปิดกล่องกีตาร์ในช่วงน้าตินเปิดกล่องกีตาร์กับนี่เลยครับผม ที่มาตรงนี้ก็เป็นกีตาร์หนึ่งตัวนะครับที่ส่งกันเข้ามาจากพี่ชายนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมหรือว่ากาฬสินธุ์นะครับอยู่ที่สองจังหวัดนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับอันนี้เบื้องต้นใส่คันโยกมานะครับอย่างนี้นะฮะแล้วเรามาดูกันว่าการแพ็กเกจเป็นยังไงนะครับถ้าที่ดูมาก็ จะบางไปนิดนึงนะครับผมภาวนาว่าให้พี่คนส่งมาดีๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะกีตาร์ตัวนี้เป็นกีตาร์ที่ค่อนข้างมีราคาแพงแล้วก็เป็นกีตาร์แบรนด์อันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เอามาดูจะรอดหรือจะร่วงนะครับแล้วตินเห็นกล่องก็มองตรงเลยว่า เสียวเหมือนกันนะครับภาวนาให้มันรอดและลงตัวแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูในลักษณะนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็เช่นเดิมครับผมการแพ็กเกจก็มีความสำคัญมากอย่างยิ่งนะครับผมดูทางเข้าทางออกของพี่ๆเขาก่อนแล้วกันนะครับผม น้องๆพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับที่จะแพ็คส่งกีตาร์หรือแพ็คส่งวัสดุอุปกรณ์สินค้าต่างๆที่ท่านทำการซื้อขายเกี่ยวกับออนไลน์นะครับให้ใส่ใจสักนิดหนึ่งครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเราและผู้รับนะครับผม มาถึงขั้นตอนนี้ก็นี่เลยนะครับผมเปิดเจอแล้วนะครับโอ้หลายชั้นแต่ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ค่อยๆใจเย็นๆนะครับค่อยๆกรีดกันไปแล้วกันนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกีตาร์บอกตรงเลยนะครับเป็นกีตาร์ Fender นะครับผมที่มาในการ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกันกับทางร้านน้าตินออนไลน์นะครับร้านน้าตินกีตาร์ออนไลน์นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีกระแสในการตอบรับดีมากนะครับผมฝากพี่เพื่อนน้องทุกท่านนะครับเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามนะครับผมที่มีใจรักในกิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีนะสถานการณ์เกี่ยวกับดนตรีนะครับผมฝากช่องน้าตินแล้วก็ร้านน้าตินกีตาร์ออนไลน์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะฮะ ก็ถ้าชื่นชอบตัวไหนก็ ลองทักน้าตินมานะครับผมเผื่อน้าตินจะทำการ ช่วยดูแลพี่เพื่อนน้องได้นะครับ โอ้ตัวนี้ก็ ด้านในก็จะมีการห่อมาลักษณะนี้นะครับผมพับเป็น2ชั้นเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับต้องบอกกันไว้ก่อนเลยนะครับผม กีตาร์นะฮะ ก่อนที่จะแกะนะครับเราใช้กับของมีคมนะครับ เราก่อนที่จะระวังถึง body กีตาร์เราต้องระวัง <laughs> มือของเราเองก่อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีรอยร้าวรอยร่วงตรงไหนบ้างนะครับผมเท่าที่ดูก็ดีมาในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะบางในสายตาตินแต่ว่าอาจจะปลอดภัยก็ได้นะครับ แล้วเรามาติดตามกันเลยนะครับผม ก็ต้องติดตามมาทีละชั้นทีละ step นะครับ มาพูดถึงตัว body ก่อนนะครับตอนนี้ก็ เริ่มเห็น body แล้วนะครับ body ด้านท้ายนี่จะแทบจะไม่ได้ห่อมาเลยนะครับ มีตรงนี้ที่เป็นตำหนินิดนึงนะครับผม ที่เขาไม่ได้แจ้งไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ไม่ได้เกิดจากการขนส่งน่าจะเป็นรอยเก่าครับผม โอเคครับผม โดยรวมตอนนี้ body ยังไม่มีจุดเสียหายนะครับ สเอลกีตาร์ ถือว่าปลอดภัยดีนะครับผม แล้วก็เพจหลังไม่มีนะครับ เพจฝาหลังไม่มีตัวนี้ ก็จะเป็นกีตาร์ เม็กซิโกนะครับผม เพจฝาหลังไม่มีนะครับ แล้วก็มีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับผม มีริ้วรอยทั่วไปนะครับผม โอเค ตรงนี้ถือว่าปลอดภัยนะครับ เป็นกีตาร์ Fender แท้แน่นอนครับ เพราะว่าหย่องเนี่ยทุกอย่างยังอยู่สมบูรณ์ครบปกตินะครับผม ตรงนี้นะครับมาดู ด้านหลังคอแล้วกันนะครับ ว่า headstock จะมาในลักษณะไหนนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆแกะค่อยๆแงะไปทีละจุดทีละนิดนะครับผม ตอนนี้ก็มีกีตาร์เข้ามารีวิวกันยาวๆรัวๆเลยนะครับผมชื่นชอบตรงไหนก็ลองทักถามน้าตินได้นะครับผม โอเคครับผม โอเคครับผม นี่ครับ เดี๋ยวน้าตินก็ จะเปิดทีละจุดทีละจุดนะครับผม นี่ครับ พอได้ดูหัวแล้วนะครับผม headstock ไม่มีตำหนิไม่มีอะไรนะครับ หัวยังคมนะครับ ถือว่าการส่งมาก็สมบูรณ์นะครับผม สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อนนะครับผมโอเค ลายไม้ด้านหลังก็ จะมี ร่องรอยหน่อยนะครับผม ตรงนี้ก็ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ กับกีตาร์นะครับผมมีร่องรอยการใช้งาน มานะครับผมมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ด้านหลังก็จะมีการ โวออนลักษณะ saddle มีเสา2ตัวนะครับผม แล้วก็ลักษณะตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ กับร้านน้าตินนะครับกีตาร์ออนไลน์นะครับผมชื่นชอบตัวไหนก็ สามารถทักทายเข้ามาข้างล่างนี้นะครับคอมเมนต์หรืออะไรนะครับ ก็สามารถ ติดต่อกับน้าตินได้เลยนะครับ ผมชื่นชอบตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้จากลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนโชคดีมีเงินใช้นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ